สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวไข่ย้อนยุคนะคะคือร้านก๋วยเตี๋ยวไข่ย้อนยุคนะคะ ก็คือสถานที่ตั้งนะคะ ตั้งอยู่ที่เซ็นทรัลพลาซ่าบางนาชั้น 6 นะคะ ก็คืออยู่โซนโรงหนังนะคะ คือว่าเวลาเปิดปิดนะคะ ก็เปิดติดตามห้างเปิดเลยค่ะสำหรับเบอร์โทรติดต่อที่จะจองโทรมาจองล่วงหน้าได้นะคะ ก็คือ 02 745 6099 ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเข้าไปชมข้างในกันค่ะ
ตามผมมาฮะ ครับผมก็สำหรับบรรยากาศของร้านนะฮะ ได้ธีมโบราณมากนะผมพูดจริง อากาศอารมณ์มันใช่ฮะอารมณ์มันใช่เลยฮะ
สไตล์การตกแต่งนะคะ ก็จะเน้นความเป็นโบราณค่ะ และเน้นความร่วมสมัยในการตกแต่งให้อยู่การผสมผสานกันได้อย่างลงตัวค่ะ
ผมชอบหม้อกาแฟ มันดูโบราณดีฮะผมนี่คิดถึงสมัยคุณปู่คุณย่าฮะที่แบบท่านมาจีบกันตั้งแต่สมัยแต่ก่อนนะฮะ ในร้านก็ตกแต่งได้สไตล์ที่สวยงามมาก ซึ่งแบบอันที่โดนใจผมจริงผมเป็นคนชอบที่ของที่โบราณอยู่แล้ว แต่ตามเข้ามาข้างในครับ ครับก็สำหรับตรงนี้ก็เป็นใจกลางของร้านนะครับ นี่คือพี่พนักงานของเรานะที่ประจำร้านทำงานนานแค่ไหนแล้วครับผม
ยังไม่นานค่ะ
อ๋อยังไม่นานนะฮะ ร้านครับตกแต่งตามสไตล์ที่โบราณจริงฮะก็ได้กินแบบโบราณนะฮะ แล้วผมก็คิดว่าอาหารที่นี่ที่เรากินเข้าไปจะมีอรรถรสที่อร่อยขึ้นนะฮะได้ธีมของความโบราณเข้าไปด้วยอาจจะทำให้เราเจริญอาหารมากขึ้นนะครับผม ก็ ไม่มีอะไรมากฮะ ผมก็ว่าจะไปกินแล้วนะครับผมก็เริ่มจะหิวแล้วไปแล้วไปกินกันเลยผมหิวแล้วเอา
ค่ะสำหรับเมนูแนะนำวันนี้นะคะ เมนูที่หนึ่งก็คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำตำลึงนะคะ เป็นเส้นเล็กแห้งนะคะ ก็คือว่าเราลองมาดูกันนะคะ ก็มีหมูสับ มีไข่ มีหมูแดง แล้วก็มีตำลึงนะคะ แล้วก็จะมีน้ำซุปเคียงข้างมาด้วยค่ะ แล้วต่อไปก็คือเมนูที่สองค่ะ
เมนูที่สองนะคะก็เป็นเส้นเล็กต้มยำตำลึงนะครับส่วนประกอบก็จะมี ไข่ หมูแดงนะครับแล้วก็เส้นแล้วก็หมูสับแล้วก็ที่สำคัญคือตำลึงนะครับ
สำหรับเมนูสุดท้ายครับที่ผมจะแนะนำวันนี้นะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะฮะเป็นเส้นเล็กต้มยำไข่นะฮะ ส่วนประกอบมีไม่เยอะฮะมีหมูแดงนะฮะผมเห็นหมูสับด้วยนิดๆมีไข่ที่แบบลวกแบบออนเซ็นหน่อยๆ ฮะ น้ำต้มยำที่แบบขลุกขลิกอาจจะมีรสชาติที่แบบหวานปลาแรมปลาแรมแล้วแทรกด้วยความเปรี้ยวนิดๆหน่อยๆนะฮะ ผมจะชิมพิสูจน์ให้ดูแล้วกัน ผมประเดิมคนแรกเลยกัน อันดับแรกนะครับเป็นน้ำซุปนะฮะผมจะชิมน้ำซุปก่อนอันดับแรกยกขึ้นมาครับผม ท่านผู้ชมครับ น้ำซุปครับผมกลมกล่อม และรสต้มยำแท้ๆเลยฮะ ไม่มีการตัดต่อหรือการแต่งกลิ่นอะไรทั้งนั้นต้มยำจริงๆครับผม
ชามที่สองก็เป็นต้มยำตำลึงนะครับ เรามาชิมตำลึงดีกว่าครับ
ไฮไลท์มันคือตำลึงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
งับ ปัง งับ ผมก็
อร่อยครับ
ค่ะสำหรับชามนี้นะคะคือเป็นเส้นเล็กแห้งต้มยำตำลึงนะคะก็คือว่าเนี่ยค่ะมันจะเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้ง คือว่าก๋วยเตี๋ยวแห้งใช่ว่าจะไม่อร่อยนะคะมันก็ต้องเคียงข้างมากับน้ำซุปเอกลักษณ์มันคือน้ำซุปชามนี้เด็ดที่สุดคือน้ำซุปเราต้องมาลองชิมน้ำซุปกันก่อน มันแบบได้กลิ่นของความหอมหอมหวานแล้วก็ถ้ามากินเคียงข้างคู่กับก๋วยเตี๋ยวนะคะ
เดี๋ยวมึงพูดคนเดียว
ลองชิมดูนะคะ
เป็นเหี้ยคนเดียว พูดอะไร
มันจะได้ความเปรี้ยวนิดๆแล้วก็ความชุ่มชื้นของหมูอะ ที่ลวกมาแบบมีความชุ่มชื้นแบบกินไปก็ละลายอยู่ในปากแล้ว ก็มีความหอมความหวานความมันอะค่ะ
ก็แพ้
I try to picture the girl through a looking glass and see her as a carbon atom. See her eyes and stare back at them. See that girl as her own new world. Though a home.
เฮ้ยมันดูเงียบๆนะวันเนี้ย
อุ้ยว่าอะไรเนี่ย ไม่เอา อิ่มฮะดูจากจำนวนจานที่ผมกินมาคนเดียวฮะ โอ้วันนี้ ก็ สิ้นสุดมาถึงที่สุดของรายการนะฮะก็อยากจะบอกขอบคุณร้านนะฮะ ก๋วยเตี๋ยวโบราณย้อนยุคนะฮะที่ให้ก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆของเรามากินอย่างอิ่มหนำสำราญเลย และสุดท้ายฮะผมอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและอาจารย์นะฮะที่ดูอยู่นะฮะ มาลองครับผมมาลองครับ ที่นี่ เซ็นทรัลบางนาชั้น 6 ครับ ก๋วยเตี๋ยวโบราณไข่ อิ่มจริงครับผมพูดจริงผมอิ่มจริง โอเคฮะเดี๋ยวเจอกันบ๊ายบายฮะ
นี่คืออะไร
ช้า ยังไม่อิ่มเลย
ไม่อิ่ม
อย่างกุ้งสาม
ดูคนนู้นน่ะอิ่มไหมนะ
เพิ่งสั่งไป